ตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตะ โอ้ยแม่มาแบบตอนย้อนตอนย้อนนะลูกสาวเหนือเจ้าพี่น้องเป็นสาวเหนือนะเจ้าวันนี้เจ้าหลายเจ้าเหลือเกินอุ้ยเดี๋ยวเจ้ามือเดี๋ยวเจ้าอะไรเจ้าเจียวมาในเมนูเหนือเหนือหน่อยแต่มันก็จะไม่เหนือทีเดียวเลยนะมากับแม่แล้วอ่ะแม่ก็จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนของแม่แล้วก็สูตรของแม่วันนี้แม่มาในเมนูน้ำพริกอ่อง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 นี่น้ำพริกอ่องของแม่เดี๋ยวมาดูซิว่าส่วนผสมอ่ะของคำว่าน้ำพริกอ่องเนี่ยใส่อะไรกันบ้าง
Okay.
เมนูนี้จะขาดอันนี้ไม่ได้เลยนี่มะเขือสีดามะเขือเทศสีดาต้องมีเลยแม่มีมะเขือช่อมาด้วยมาที่แม่แล้วก็เยอะและหมูหมูบดนี่เมนูนี้หนูอย่าเอาหมูติดมันเยอะนะเดี๋ยวพอทำแล้วนะลอยฟ้องไปหมดเลยเอาประมาณนี้เขาเรียกหมูประมาณนี้หมูเนื้อสันอร่อยสุดเวลาทำออกมาแล้วมันไม่กระด้างส่วนเครื่องโขลกของแม่พริกแห้งเม็ดเล็กพริกแห้งเม็ดใหญ่หอมแดงรากผักชีเกลือแล้วก็กะปินะไม่ยากเลยอันนี้คือเครื่องโขลกส่วนเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาน้ำตาลมะขามเปียกน้ำตาลมะพร้าวนี่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกอะไรก็แล้วแต่แต่แม่เรียกน้ำตาลมะพร้าวเพราะว่าที่บ้านแม่ทำน้ำตาลมะพร้าวน้ำมันพืชผักชีเอาไว้โรยหน้าบางสูตรเขาอาจจะไม่มีมะเขือช่อแต่ของแม่แม่ใส่มะเขือช่อด้วยอ่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการโขลกแม่ใช้ครกอันนี้เลยนะเดี๋ยวแม่มีเหตุผลว่าทำไมแม่ต้องใช้ครกใหญ่ขนาดนี้เพราะข้างบ้านเขามาบอกว่าทำเผื่อด้วยเด้อเนี่ยด้วยเนอะด้วยเจ้าเนาะอ๋อเขาบอกให้ทำเผื่อต้นนะเจ้าเจ้ายากยากมามามาตำน้ำพริกดีกว่า อันนี้หนูเอาไปแช่น้ำนะโอ้ยเม็ดใหญ่อะหนูก็เอาพริกทั้งหมดเนี่ยไปแช่น้ำหั่นแช่น้ำไว้เดี๋ยวแม่หั่นพริกให้ดูก่อน ทำไมต้องเอาไปแช่น้ำจะได้ตำง่ายๆลูกไม่งั้นนะหนูตำไปสิเมื่อไหร่จะแหลกเนี่ย หั่นหั่นจะไปหั่นเอานิ้วเขาล่ะ แม่ไปแช่น้ำก่อนเด้อ อันนี้คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะลูกแช่น้ำจะให้มันนิ่มไวหนูใส่เกลือลงไปใส่เกลือลงไปในพริกนี่ แป๊บเดียวเรายวบยวบยวบหมดเลยเกลือเนี่ยช่วยได้ทุกอย่างเลยนะช่วยบรรเทาด้วยหนูเป็นอะไรปวดอกปวดใจก็ใช้เกลือได้นะลูกกินเกลือไปสักกระสอบหนึ่งรับรองหนูไม่คิดอะไรเลยล่ะลูก เดี๋ยวก่อนผักชีแม่เหี่ยวแม่ขอเอาอันนี้ใส่อย่างนี้มันโดนลมก็เหี่ยวแล้วแม่ขอจุ่มอย่างนี้นะ จุ่มเสร็จแล้วนี่ เวลาทำผักชียังไงไม่ให้เหี่ยวหนูจุ่มน้ำเสร็จแล้วหนูสะบัดอย่างนี้ อืม หนูสะบัดอย่างนี้นะลูกสะบัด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 นี้เดี๋ยวค่อยดูนะอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งที่แม่จะบอกหนูหนูก็ไปใส่หม้อปิดฝาปุ๊บมันวิ่งหาอากาศแป๊บเดียวผักชีหนูจะงามมากเลยเดี๋ยวแม่ไปปิดก่อนปิดใส่ตู้ไว้ก็ได้
Okay.
ที่แม่เล่นทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะแม่รอพริกมันนิ่มเห็นไหมหนูมาดูใกล้ๆแป๊บเดียวถ้าเราไม่ใส่เกลือมันจะไม่นิ่มไวขนาดนี้นี่มันพองแล้วเห็นไหมนี่ พองเราก็นิ่มอย่างนี้เลยเนี่ยตามแป๊บเดียวง่ายเนี่ย ง่ายแรกหมดละจากนั้นหนูใส่เกลือลงไปนิดนึง เค็มทั้งประเทศอ่ะรากผักชีจ้า เอาเนื้อส่วนนี้มันไปด้วยนะบางคนนะไม่รู้ลูกน้องอ่ะบอกให้มันหยิบรากผักชีมันหยิบมาเป็นแบบเนี้ยโว้ย เอาไอ้ตรงโคนๆมันใส่ลงไปด้วยลูกเนี่ยมันจะหอมตรงนี้แหละแล้วมันก็ได้เนื้อด้วย
Okay.
ใส่รากผักชีลงไป หนูก็ตำ อือหือครกมันก็แม่ขอยืนตำหน่อยได้ไหม แม่ก็ยืนตำให้หนูดูด้วยนะเพราะแม่นั่งตำไม่ได้ครกมันสูงกว่าแม่ ห้ามใส่หอมแดงก่อนนะอันนี้คือเรื่องจริงเดี๋ยวเธอแฉะตำไม่ได้ หนูหยิบพริกอันนี้ใส่ลงไปก่อนอุ้ย เขาชอบรสจัดจ้านในย่านนี้ นี่หนูก็บีบน้ำออกนี่นะลูกแล้วหนูก็โขก แม่ไม่ถนัดรู้ป่ะครกก็สูงอันนี้ก็สูงแม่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 ชอบแบบนี้ จากนั้นเราตำพริกแหลกไปได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ใส่หอมแดงนะลูก
Okay.
แม่ตำพริกไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันหนูก็เตรียมมาซอยหอมแดงนะลูกที่ซอยเพราะอะไรถ้าหนูจะใส่ทั้งหัวก็ได้นะแต่น้องก็รู้อยู่แม่อายุเยอะแล้วขืนใส่ทั้งหัวก็เมื่อไหร่จะแหลกแม่ก็เลยมาช่วยนิดนึงซอยนิดนึงซอยนิดนึงแล้วค่อยเอาไปใส่ในครกเมื่อกี้นี้อ่าหนูตำได้แหลกประมาณนี้นะเจ้า พี่น้องเป็นคนเหนือแต๊ๆเจ้าแต๊ๆกาใส่ลงไปนะกา จากนั้นหนูใส่กะปิลงไปนะเจ้านี่นะเจ้าอย่าหับอย่าหำอุ้ยอย่าห่วงเครื่องนะเจ้านี่ใส่อย่างนี้เลย นี่นะ ใส่ลงไปเลย ถ้าหนูขี้เกียจตำหนูก็ปั่นเอานะลูกปั่นให้พอมันยวบตัวแล้วหนูก็มาโขกให้มันหอมโคกว่าอย่างนั้นแหละเนาะโอ้ง่ายดี อ่าหนูมาดูได้แล้วจ้าเวลาผ่านไปไวมันโกหกได้แล้วจ้านี่นะ อันนี้สูตรของแม่นะหนูลองทำอย่างนี้นะนี่ หนูก็ มะเขือฉีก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 ใส่ลงไปเลยเอามะเขือสีดานะลูกนี่ ใส่ลงในเครื่องแกงที่หนูนั่นน่ะ นี่อ้าวมาดูมาดูมาดูนี่นะประมาณนี้นะลูกแม่เน้นแล้วนะอันนี้สูตรแม่นะลูกหนูลองไปทำดูโอ้อร่อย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  จากนั้นเอาหมูใส่ลงไปเลย แล้วหนูก็โขกหมูเข้ากับเครื่องแกงอุ้ยเครื่องแกงกระเด็น อ่าเดี๋ยวเราไปผัดกันเด้อเด้อล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปผัดแล้วก็ไปปรุงรสกันตรงนู้นเลยจ้า โอ้ย โอ้ย ตาปูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่ติดกัน คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ดี โอ้ยมันทิ่มนิ้วแม่ลูกใครเอามานี่ประตูห้องเช่าหรือตะปูห้องเช่าเหมือนกันลูกผัดกันดีกว่าโอ้ยเว้ย ใส่น้ำมันพืชเลยจ้า น้ำพริกอ่องมันต้อง ใส่น้ำมันเยอะหน่อย หนูก็ใส่อันนี้ลงไปเลยจ้าที่เราเมื่อกี้เนี้ยที่เราโคโคโยโคโคตำตำกันนะนะ
Okay.
ผัดลงไปเลย บอกเลยหนูลองทำดูนะสูตรแม่ตาทำกินก็ได้ทำขายก็รวย แม่ชอบกินอะไรนะแม่ก็จะหัดทำนะทำรสนี้อ๋อมันอ่อนไปมันแก่ไปเราก็ดัดแปลงได้นะลูกบางทีเราจะไปติดว่าโอ้ของคนนั้นรสอ่อนเขาชอบแบบนั้นแต่เราชอบแบบนี้เราก็ทำแบบนี้แม่ชอบกินน้ำพริกอ่องที่มันมีรสชาติแบบสามรสเลยอ่ะแม่ก็จะทำอย่างนี้ จากนั้นหนูใส่น้ำซุปลงไปเลยลูก ปรุงน้ำปลาลงไปเลยลูก มะขามเปียกลูก เราจะปรุงมะขามเปียกน้ำตาลน้ำปลาแต่ว่า มะขามเปียกกับน้ำตาลหนูก็ต้องเผื่อมะมะเขือมะเขือด้วยนะลูกบางอันมันมันแฉะมันอะไรยังไงมันสุกมันงอมยังไงเราต้องหัดชิมก่อนนะชิมวัตถุดิบก่อนว่าวัตถุดิบของเราเนี่ย
Okay.
มันรสชาติเป็นยังไงเราถึงจะใส่ส่วนผสมพวกนี้ลงไปถูกต้อง หนูก็ใส่มะเขือลงไปอีกนะลูกมะเขือเมื่อกี้มันน้อยไป ผัดหมูให้สุกแบบสุกนานๆนะลูกอย่ามาสุกแบบป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเอาขึ้นไม่ได้นะอืมอีหมออีแม่อะไรนะไม่ได้นะ เปิดไฟอ่อนๆให้มันกุ่นๆไปเรื่อยๆนะเจ้าจากนั้นมะเขือเจ้ามะเขือช่อนะเจ้าอุ้ย เจ้าเจ้ากระเด็นไปนู่นเลยนะเจ้าหนูก็บีบเจ้าบีบเจ้าบีบให้มันแตกเจ้าบีบเจ้า บีบเจ้าเจ้า เสื้อเขาเลอะหมดแล้วนะเจ้า เดี๋ยวชิมก่อนนะ ร้อนขนาดเจ้า อือหือ ลำขนาดเจ้าอุ้ยลำแต่แต่นะเจ้าโอ้ยอีน้องเป็นคนเหนืออีน้องทำเยอะเยอะแยะขนาดนี้นะเจ้าแต่ถ้วยเขาให้แม่ใส่แม่ใส่แก่เนี้ยนะเจ้าโอ้ยอร่อยแล้วเจ้า
Okay.
เรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวไปดูผักชีแม่สิว่ามันจะตึงเหมือนที่แม่บอกไหมแม่จะเปิดให้ดูนะอันนี้ไม่ได้เมคอะไรขึ้นมาเลยนะมันคือความจริงเพราะแม่เป็นแม่ค้าผักเก่าแอนแอน เห็นไหม จากเมื่อกี้นี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะตึงไหมล่ะหูแม่นะไม่ใช่ผักชีตอนนี้เริ่มตึงแล้วนะตึงแล้วถ้ามันไม่ตึงนะก็หมายความว่าหม้อหนูอะผิดผิดผิดพลาดแล้วแต่อันนี้ต้องมันต้องอยู่ในที่เย็นหน่อยนะลูกเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วผักชีของแม่เห็นไหมอุ้ยตึงตึงจริงๆ ชามนี้เท่าไหร่ โอ้หิวข้าวแล้วว่ะ แม่กินแล้วนะแม่ไม่รอแล้วไปต่อไม่รอแล้วนะโอ้โหงามงดเหลือเกิน โอ้โหน่ากินว่ะเดี๋ยวนี้ข้าวเขาก็ไม่ให้แล้ว กูกินอากาศเปล่าๆ อืม อืม ใส่แล้วข้างหลังนี้เคี้ยวไงเนี่ย เรียบร้อยหมดแล้วไม่ว่าหนูจะจิ้มกับอะไรก็อร่อยหมดเนี่ยเนี่ยผักแม่แม่อลังการงานสร้างขนาดนี้แม่กินเข้าไปแล้วแม่บอกเลยว่าเค็มเปรี้ยวตามด้วยหวานหอมมากเลยไม่มีกลิ่นสาบหมูไม่มีกลิ่นอะไรที่มันรบกวนจิตใจหรือมันรบกวนโสตประสาทลิ้นเลิ้นเลยมันอร่อยหน้าตาก็ดีด้วยหนูทำกินก็ได้ทำขายก็รวยลองไปทำกันดูนะได้เคล็ดลับดีๆจากแม่แล้วอย่าลืมนะให้กำลังใจแม่ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแม่ไปก่อนนะเจ้าลำแต่แต่นะเจ้าแม่จะไปลำปากซอยนะเจ้าอืม เตรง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 เอาอันนี้ไปใส่นี่ก่อนนะ
ตอนยอตะตอนยอน ตอนยอนตอนยอนตอนยอน ตอนยอน